อยู่แล้ว
ผู้ปกครองเช็ดเลือดกำเดาให้กับเด็กหญิงวัย
ตื่นมาหนู
8 ขวบค่ะที่อาศัยอยู่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยก่อนหน้านี้ เด็กคนนี้ก็มีอาการปวดหัวหายใจลำบากเหมือนเป็นหวัดแต่ว่าไม่มีน้ำมูกจึงพาไปพบแพทย์ที่คลินิกเบื้องต้นแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเกิดจากโพรงจมูกอักเสบแล้วก็ส่งต่อไปยัง
ต้องทำไงอะ
หูนะคะก็เริ่มมีอาการอักเสบจึงให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้กลับไปบ้านดูอาการแต่พอว่ารุ่งเช้าเด็กก็มีเลือดกำเดาไหลอยู่หลังปฐมพยาบาลอาการก็ดีขึ้นซึ่งผู้ปกครองก็เชื่อว่าสาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากฝุ่น PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่ที่เกินค่ามาตรฐานติดต่อกันมานานหลายสัปดาห์เพราะว่าไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เผยแพร่เอกสารเรื่องวิกฤตหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือต่อสุขภาพประชาชนโดยลงชื่อศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 มีนาคมปี 67 มีจำนวน 30,339 คนซึ่งก็มากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในช่วงเดียวกันของปีก่อน 1 เท่าตัวค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็พบว่ามีอาการของโรคภูมิแพ้กำเริบเยื่อบุจมูกอักเสบโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเยื่อบุตาอักเสบโรคหืดเลือดกำเดาไหลโรคถุงลมโป่งพองตามลำดับนะคะจึงขอให้ดูแลสุขภาพและป้องกันฝุ่นหากจำเป็นที่จะต้องออกนอกอาคารก็ให้ใส่อุปกรณ์หรือว่าหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ชนิด N95 ค่ะ สำหรับคุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะก็กลับมาปกติไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ทยอยแจกหน้ากากป้องกันฝุ่นจำนวน 2 ล้านชิ้นให้กับประชาชนเพื่อป้องกันสุขภาพค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าหลายจังหวัดนั้นยังไม่สามารถที่จะควบคุมไฟป่าได้ทั้งหมดค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงยังต้องเร่งดับไฟแล้วก็เฝ้าระวังป้องกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงเร่งทำแนวกันไฟแล้วก็เข้าไปดับไฟป่าที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่หลายจุดในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนและอำเภอปายขณะที่ไฟป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจากประเทศเพื่อนบ้านส่งผลทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นยังเกินมาตรฐานต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสุขภาพจนแพทย์ออกมาเตือนให้งดทำกิจกรรมกลางแจ้งและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น ที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าม่อนพระยาแช่และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยจงเร่งทำแนวกันไฟบริเวณดอยพระบาทค่ะเพราะว่าช่วงวันที่ 18 ถึง 19 มีนาคมที่ผ่านมาเกิดไฟป่า 3 จุดก็ทำให้มีพื้นที่ป่าเสียหายไปกว่า 160 ไร่ขณะเดียวกันยังคงจัดกำลังเฝ้าระวังป้องกันอย่างใกล้ชิด ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่แม้ฝนที่ตกจะทำให้ไฟป่านั้นลดลงขณะนี้ก็เหลือจุดความร้อนเพียง 2 จุดในอำเภอฮอดแต่ว่านายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังคงสั่งการให้เร่งดับไฟแล้วก็เฝ้าระวังป้องกันไฟป่าแม้ว่าขณะนี้จุดความร้อนนั้นจะลดลงและค่าฝุ่น PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่จะดีขึ้นก็ตามค่ะ ด้านกรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาคเหนือวันนี้เหลือเพียง 2 จังหวัดที่ค่าฝุ่น PM 2.5 นั้นยังเกินค่ามาตรฐานอยู่นะคะก็คือที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่อยู่ในระดับสีส้มหากวันนี้ฝนตกลงมาอีกก็คาดว่าสถานการณ์ฝุ่นนั้นก็จะคลี่คลายลงค่ะ